วันนี้มีรถเข้าใหม่มา1คันฮะก็เป็นเจ้า PCX 160 ตัวใหม่ล่าสุดเลยไม่รู้ว่าจะเป็นเจนสุดท้ายของโฉมนี้หรือเปล่าได้ข่าวว่ามันจะมีออกตัวใหม่มานะแต่ก็มาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันครับเป็นสีตัวท็อปพิเศษเลยเป็นสีเทา นะเป็นโลโก้สีทองแล้วก็ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นรุ่น ABS ท็อปที่สุดเลยรถป้ายแดงครับมาดูเลย นะครับสภาพก็ ใหม่ๆอ่ะเดิมๆเลยครับเดิมๆแบบยังไม่ได้แบบมีการปรับแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่านี่ฮะมาดูเรือนไมล์กัน เนี่ย ตัวเลขนี่แบบรถแทบยังไม่ได้ขยับเลยนะเนี่ย8 กิโลครับพอดีนี่ก็เป็นรถที่เบิกศูนย์มาแล้วก็พอดีศูนย์ก็ให้มานี่สังเกตดูเบาะเบิกอะไรยังไม่ได้แกะเลยนะ นี่ครับนี่ใต้เบาะอะไรเนี่ยเดิมๆเลยนะ รถเดิมทุกอย่างครับ ก็อันนี้ก็ทำคลิปรับรถไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราหลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงว่าเราจะมาดูอะไรกันแต่ว่าเบื้องต้น มีเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งเนี้ยมาดูอะไรที่เราจะใส่เข้าไปฮะ นี่ ตัวนี้จะเป็น วงล้อ S-Storm นะครับเป็นลายคาร์บอน นี่นะ อย่างนี้เลยอันนี้ก็เป็นดุมพวก ABS นะครับก็คือเป็นตัวดิสหน้าหลังประมาณนี้แล้วก็มีโช้ค นี่นะมีโช้คมีของมีพวกชิลคาร์บอนอะไรประมาณนี้ นี่นะมีแฮนด์ นะครับมีแฮนด์มีเบาะอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวตามมาดูแล้วกันอันนี้รับรถไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาตามติดตามด้วยแล้วกันว่าหลังจาก คันนี้เสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็ PCX 160 ABS นะครับคันนี้สีเทา เดี๋ยวมาตามดูอีกคลิปหนึ่งตอนที่รถเสร็จแล้วแล้วกัน โอเคนะครับช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ